สวัสดีจ้า ต๋อม พรพรรณจ้า มื้อนี้สิมากินข้าวกับ แกงผักหวานเนาะจ้ะใส่ปลาหมึกใส่เห็ด ใส่เห็ดฟางเนาะจ้ะ มากินกันเลยจ้า กินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวก่ำ เห็ด ปลาหมึกเนาะจ้ะเห็ดกับปลาหมึก ใส่มือเลยเนาะจ้ะ ล้างแล้วเนาะ แม่พี่น้อง ผักหวาน จ้ำแจ่ว นะพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวก่ำ มามาจ้ะมากินข้าวนำกัน แซ่บโดนๆได้กินเนาะ ผักหวานพี่น้องทางกาฬสินธุ์ เพิ่น เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นส่งมาให้เนาะจ้ะ เพิ่นส่งมาให้ พู้นล่ะอยู่อำเภอเขาวงพู้นล่ะพี่น้อง ต๋อมก็เอามาแกงใส่ เห็ดใส่ปลาหมึก แกงได้หลายอย่างพี่น้องแต่มื้อนี้บ่มีไข่มดแดงถ้าแม่นมีไข่มดแดงนี่สุดยอดเลย พอดีมีข้าวก่ำก็เลยมาผสมกันกับข้าวเหนียวเนาะ ข้าวขาว แซ่บ อุ่มมือเลยพี่น้อง มา เพื่อ มีแต่ยอดอ่อนๆ ฝากติดตามกดซับสไครบ์ ให้นำแหน่เด้อจ้า สิได้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ช่องต๋อมพรพรรณจ้าแล้วจ้า คลิปนี้ก็ ขอพอไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า